ด่วนรอบนี้หนาวปากสั่นแน่นอนกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน ภาคอีสานอุณหภูมิลดลงฮวบฮาบ 5-7 องศาเซลเซียสและทางภาคเหนือด้วยเช่นเดียวกันครับส่วนบริเวณทางภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิลดลง 3-5 องศาเซลเซียสประกาศแจ้งเตือนอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยคลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยถึงวันที่ 13 มกราคม 2568 นี้ซึ่งไม่เพียงแค่นั้นนะครับกรมอุตุก็ได้เตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนนะครับช่วงตั้งแต่วันนี้ถึง 13 มกราคมฝนตกปานกลางอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 35 มิลลิเมตรนะครับส่วนฝนตกหนักนะครับ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตรและฝนตกหนักมากนะครับเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม 90 มิลลิเมตรขึ้นไปซึ่งกรมอุตุก็คาดการณ์ว่าทาง 3 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างครับก็คือปัตตานียะลานราธิวาสนะครับจะเป็นพื้นที่สีเหลืองก็คือจะคาดการณ์จะมีปริมาณของฝนตกปานกลางแล้วก็จะมีปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับอยู่ที่บริเวณทางภาคใต้ตอนกลางถึงช่วงบริเวณทางหาดใหญ่สงขลาได้นะครับประกอบไปด้วยพังงานะครับทางภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชจังหวัดตรังพัทลุงสตูลแล้วก็สงขลานั่นเองนะครับถ้าหากว่าเรามาดูตามข้อมูลของกรมอุตุตามแบบจำลองนะครับก็บอกว่ามรสุมนะครับจากทางตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรงและในวันพรุ่งนี้ครับ 12 มกราคม 2568 นะครับก็ยังคงมีฝนปกคลุมต่อเนื่องภาคใต้ช่วงตั้งแต่ทางตอนกลางก็คือตั้งแต่แถวทางชุมพรและนองนะครับลงมาหาแถวทาง สงขลาหาดใหญ่สตูลนะครับแล้วก็ตั้งแต่ทางปัตตานียะลานราธิวาสนะครับก็คือภาคใต้ตอนล่างยังคงมีปริมาณของฝนตกหนักปานกลางเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝนตกแช่หลายพื้นที่นะครับไปต่อวันที่ 13 นะครับปริมาณของฝนก็เริ่มดูเหมือนว่าอ่อนกำลังลงแต่ก็ยังคงมีตกแช่ในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างนะครับไปต่อนะครับวันที่ 14 นะครับสภาพอากาศก็ยังคลับคล้ายคลับคาเหมือนวันที่ 13 มกราคมนะครับพอไปต่อช่วงวันที่ 15 มกราคมแบบจำลองที่กรมอุตุนะครับอัปเดตข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าวันที่ 15 เราอาจจะมีลุ้นฝนชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับทางภาคใต้อีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่แถวทางประจวบลงมานะครับลงมาหาทางชุมพรและหนองได้นะครับก็คือปริมาณของฝนตกปานกลางเนี่ยอาจจะเริ่มเพิ่มขึ้นตั้งแต่แถวทางนครศรีธรรมราชลงมาหาทางพัทลุงนะครับทางสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสก็คือจะเน้นทางภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับไปดูต่อนะครับวันที่ 16 นะครับก็ยังคงมีฝนชุดใหญ่ปกคลุมนะครับแล้วก็ 17 ฉะนั้นหมายความว่า 15 ถึง 17 นี้นะครับแบบจำลองนะครับก็ยังยืนยันนะครับว่าปริมาณของฝนชุดใหญ่นะครับยังคงปกคลุมทางภาคใต้ช่วงทางตอนกลางถึงตอนล่างอย่างแน่นอนซึ่งในขณะที่ทางประเทศไทยตอนบนครับก็จะถูกมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาเสริมและปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้มีอากาศเย็นกันยาวๆถึงช่วงปลายเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน